สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พบกับนุ่นอีกเช่นเคยนะคะ และวันนี้นะคะนุ่นก็มีรถสวยๆนะคะ เข้ามาใหม่มาแนะนำให้คุณลูกค้าได้ชมนะคะ ก็เป็น Toyota Altis คันนี้เลยนะคะ รุ่น หนึ่งจุดแปด S Esport คันนี้นะคะ ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะสำหรับราคาขายนะคะ ตั้งอยู่ที่ ห้าแสนแปดหมื่น บาทนะคะอ่าเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวนุ่นจะพาไปดูการออกแบบทั้งภายนอกนะคะ รอบๆตัวรถและออปชั่นภายในตัวรถนะคะว่ามีจุดดีตรงไหนบ้างนะคะ จุดแข็งของคันนี้เลยนะคะว่าสำหรับราคาประมาณนี้มีข้อดีมากน้อยแค่ไหนอ่ะเราไปชมกันเลยดีกว่าเนาะ มาในส่วนของกระจังด้านหน้าของตัวรถคันนี้นะคะ ก็สำหรับรุ่นนี้นะคะ ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ เป็นตัวโฉม Minor Change นะคะ กระจังด้านหน้านะคะ ก็จะเป็นแบบโครเมียมนะคะ ในส่วนของด้านล่างนะคะ ก็จะเป็นแบบ piano black นะคะ สีเทาดำเมทัลลิกนะคะ ในส่วนของชุดโคมไฟนะคะ คันนี้นะคะ ก็จะได้โคมไฟนะคะ เป็นแบบโปรเจคเตอร์นะคะ มีไฟ Daytime Running นะคะ มากับในชุดโคมไฟในส่วนของตรงนี้นะคะ การออกแบบไฟนะคะ ค่อนข้างดูสไตล์สปอร์ตและโฉบเฉี่ยวมากยิ่งขึ้นนะคะ ในส่วนของคันนี้เนาะ ได้มีการติดไฟตัดหมอกมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งมาพร้อมกับตัวรถเลยนะคะคันนี้ ถัดมาในส่วนของล้อนะคะ คันนี้นะคะ ได้ล้อแม็กนะคะ จากศูนย์โตโยต้านะคะ แม็กแท้จากศูนย์เลยนะคะ อ่า นี่นะคะ ขนาดนะคะ อ่า เดี๋ยวนุ่นหาให้ดูเลยว่าเป็นขนาด สิบแปด นิ้วนะคะ คันนี้เนาะ อ่า ล้อแม็กคันนี้นะคะ ขนาด สิบเจ็ด นิ้วนะคะ และยางนะคะ นี่ให้ดูกันใกล้ๆเลยว่ายางนะคะ สัปดาห์ที่ สี่สิบสอง นะคะ ปี สองพันยี่สิบ ทั้ง สี่ เส้นเลยนะคะ อ่า คันนี้นะคะ แม็กขนาด สิบเจ็ด นิ้วนั่นเอง นุ่นบอกเลยว่าสวยๆหล่อๆกันไปเลย และที่สำคัญนะคะ คันนี้มีการติดสเกิร์ตมาให้รอบคันเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ให้ดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นเลยเนาะ ในส่วนของด้านข้างตัวรถนะคะ ก็มีการติดโครเมียมว่า Duo วี วี ที ไอ ซึ่งเป็นเครื่องยนต์ของรถคันนี้นะคะ มาในส่วนของกระจกมองข้างนะคะ ก็จะเป็นแบบปรับและพับไฟฟ้านะคะ และในส่วนของฝาครอบนะคะ ก็เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ มีการติดไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ นี่คันนี้ติดฟิล์มรอบคันแล้วนะคะ อ่าสำหรับมือเปิดประตูด้านนอกก็เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ ตกแต่งด้วยขอบโครเมียมนะคะ ทั้งสี่บานเลยนะคะ ในส่วนของด้านข้างของตัวรถคันนี้นะคะ ซึ่งคมสันเหลี่ยมทุกอย่างยังอยู่ครบนะคะ คันนี้เนาะสีนะคะ ไม่ได้มีการเปลี่ยนสีหรือกลับสีแต่อย่างใดนะคะ คันนี้คือสวยๆหล่อๆกันไปเลยนะคะ คุณลูกค้า ใครที่กำลังมองหา Toyota Altis อี เอส Sport อยู่นะคะ นุ่นแนะนำเป็นคันนี้เลยเนาะโหจะบอกว่าคือสวยมากนะคะ มาในส่วนของด้านท้ายของตัวรถคันนี้นะคะ ในส่วนของไฟท้ายนะคะ ก็จะได้ไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นะคะ มีการออกแบบนะคะ ที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของเขามากๆเลยนะคะ ในส่วนของไฟท้ายเนาะ อ่า มีการเชื่อมต่อไฟท้ายทั้งสองข้างนะคะ ด้วยโครเมียมนั่นเองเนาะ นี่นี่คือรุ่นของเขานะคะ ก็คือ Esport นั่นเองนะ นี่ และนี่นะคะก็คือเครื่องยนต์ของเขาก็คือ หนึ่งจุดแปด ตัว S นะคะ นี่ และที่สำคัญมีการติดสปอยเลอร์ด้านหลังนะคะ มาให้นะคะ และมาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่สามนะคะ อ่ะ เดี๋ยวนุ่นจะให้ดูในส่วนของ ห้องเก็บสัมภาระด้านหลังนะคะ ว่าจะกว้างมากน้อยแค่ไหนนะคะ ในส่วนของห้องเก็บสัมภาระด้านหลังนะคะ สามารถกดได้จากกุญแจรีโมทเลยนะคะ อ่ะ นี่นะคะ ภายในคือจะบอกว่ากว้างมากๆเลยนะคะ คุณลูกค้าเก็บของได้คือเยอะมากนะคะ ในส่วนของคันนี้เนาะ และที่สำคัญนะคะ ด้านล่างนี่เรามีล้ออะไหล่สำรองนะคะ ซึ่งเป็นล้อแม็กเช่นเดียวกับล้อที่อยู่กับตัวรถนั่นเอง คือจะบอกว่าล้อคันนี้นะคะ คือยางนี่ยังไม่ได้มีการแตะพื้นแต่อย่างใดนะคะ ยางใหม่มากๆ นี่นะคะ ก็จะมีในส่วนของถุงเครื่องมือและแม่แรงนะคะ ไว้ให้คุณลูกค้านะคะ ได้ได้ใช้ในยามกรณีฉุกเฉินนั่นเอง ในส่วนของน็อตฝากระโปรงด้านท้ายนะคะ ก็น็อตไม่มีการขยับแต่อย่างใดนะคะ นี่ ซึ่งฝากระโปรงด้านท้ายนะคะ สามารถใช้เล็บจิกลงไปได้นะคะ คือซีลยางนะคะ สามารถใช้เล็บจิกได้จิกลงก็แปลว่ายางนั้นคือสภาพยังดีอยู่นะคะ นี่นะคะน็อตไม่มีการขยับรอยเม็ดอาร์คทุกอย่างอยู่ครบนะคะ คือจะบอกว่าคันนี้มันปี สองพันสิบเจ็ด แล้วเลขไมล์ไม่สูง คือเหมือนเหมือนได้ป้ายแดงเลยค่ะ และที่สำคัญคันนี้ มีกล้องถอยมาให้แล้วนะคะ คุณลูกค้านี่โหระบบความปลอดภัยคือเต็มมากนะคะอ่าเดี๋ยวเราไปดูออปชั่นภายในตัวรถคันนี้ดีกว่าค่ะ ว่าเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ อ่าเรามาเริ่มกันที่แผงประตูด้านในกันก่อนดีกว่านะคะ ก็จะคุมโทนสีดำนะคะ ตัดด้วยสีเทานั่นเองเนาะนี่ในส่วนของมือเปิดนะคะ ก็จะเป็นโครเมียมนั่นเองเนาะอ่าเป็นระบบเซ็นทรัลล็อกรอบคันนะคะ กระจกปรับไฟฟ้าตั้งสี่บาน แต่ว่าจะเป็นออโต้นะคะสำหรับผู้ขับขี่นั่นเอง กระจกมองข้างปรับและพับไฟฟ้านะคะ โดยควบคุมจากจุดตรงนี้นะคะอ่าเป็นปุ่ม Engine Start นะคะ นี่นะคะ ช่องแอร์ด้านขวาและด้านซ้ายนะคะ ก็จะเป็นแบบวงกลมนะคะ แต่ว่าในส่วนของคอนโซลกลางนะคะ ก็จะเป็นช่องแอร์แบบสี่เหลี่ยมนั่นเอง อันนี้นะคะจะได้เป็นจอทัชสกรีนนะคะ นี่ฟังวิทยุได้ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม เครื่องเสียง ซี ดี สามารถฟังได้เช่นเดียวกันนะคะ ในส่วนของแอร์นะคะ นี่สามารถปรับโหมดได้ตามใจชอบเลยนะคะคันนี้เนาะ และนี่นะคะก็จะมีในส่วนของช่องจ่ายไฟนะคะ แล้วก็ช่องสำหรับเสียบ ยู เอส บี นั่นเองอันนี้นะคะ นี่เดี๋ยวเปิดให้ดู นี่นะคะ เสียบ ยู เอส บี ได้สาย เอ ยู เอ็กซ์ ได้เช่นเดียวกันนะคะ นี่นะคะ ได้เกียร์ออโต้เจ็ดสปีดเลยนะคะคันนี้เนาะ ในส่วนของพวงมาลัยนะคะ ได้เป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ ควบคุมฟังก์ชันต่างๆนะคะ ด้วยพวงมาลัยนั่นเอง ไม่ว่าจะเป็นรับสายวางสายเพิ่มเสียงลดเสียงนะคะ หรือว่าปุ่ม Paddle Shift คันนี้นะคะ อ่าในส่วนของเบาะนะคะก็จะได้เป็นเบาะหนังสีดำนะคะโอ้โหคือจะบอกว่า Altis นะคะเป็นรถเก๋งขนาดกลางนะคะซึ่งนั่งได้อย่างสะดวกสบายนะคะและที่สำคัญ Altis Esport คันนี้นะคะมีแอร์แบ็กถึงเจ็ดลูกนั่นเองอ่าเดี๋ยวเราไปดูห้องผู้โดยสารด้านหลังกันบ้างเนาะ ในส่วนของห้องผู้โดยสารด้านหลังก็เป็นเบาะหนังสีดำเช่นเดียวกันนะคะนั่งได้สามคนคือนุ่นจะบอกว่าสบายมากภายในกว้างมากคือใครได้คันนี้ไปคือดีเวอร์และคุ้มมากนะคะคันนี้มีพื้นที่เหนือศีรษะนะคะค่อนข้างเยอะพื้นที่วางเท้าโอ้โหกว้างจริงๆคันนี้นะคะ และที่สำคัญเดี๋ยวนุ่นจะพาไปดูเครื่องยนต์นะคะว่าเครื่องยนต์ของตัวรถคันนี้นะคะจะสมบูรณ์แบบมากน้อยแค่ไหนอยู่ที่เครื่องยนต์และเมื่อกี้เราดูกันรอบตัวรถแล้วเนาะและภายในอ่ามาจุดไคลแม็กซ์แล้วว่าเครื่องยนต์ของตัวรถคันนี้นะคะสภาพจะเป็นอย่างไรกันบ้างเนาะ มาในส่วนของห้องเครื่องยนต์ของตัวรถคันนี้นะคะเป็นเครื่องยนต์ Duo วี วี ที ไอ นะคะขนาด หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี นั่นเองเนาะเครื่องยนต์เดิมๆแท้ๆจากโรงงานไม่มีการเปลี่ยนเครื่องยกเครื่องแต่อย่างใดนะคะสังเกตได้จากอะไรเอ่ยก็คือนี่นะคะรอยแต้มสีต่างๆที่มาจากโรงงานนะคะเครื่องยนต์นี่นะคะแห้งสนิทไม่มีน้ำมันไหลเยิ้มอย่างแน่นอนแบตเตอรี่มีการเปลี่ยนและเช็คเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ในส่วนของน็อตนี่ให้ดูใกล้ๆเลยว่า น็อตแก้มซ้ายแก้มขวานะคะเป็นน็อตเดิมนะคะไม่มีการขยับแต่อย่างใดนะคะทุกอย่างนะคะยังคงความสภาพเดิมๆนี่นะคะในส่วนของคานด้านหน้านะคะก็คือคานเดิมนะคะมีรอยเม็ดอาร์ตที่มาจากโรงงานนะคะยังอยู่ครบนั่นเองเนาะนี่ด้านหน้านะคะยังตรงๆแบบนี้เลยนะคะกอง อ่าไม่ต้องห่วงนะคะรถของเพชรยนต์นะคะไม่มีชนหนักจมน้ำหรือพลิกคว่ำมาก่อนอย่างแน่นอนนะคะสามารถนำแผ่นเพลทและเล่มทะเบียนไปตรวจสอบได้นะคะรถมีการเช็คศูนย์มาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ ในส่วนของน็อตฝากระโปรงก็เช่นเดียวกันนะคะไม่มีการขยับแต่อย่างใดเลยนะคะคือรถเดิมๆสภาพเดิมๆนะคะรอยเม็ดอาร์ตทุกอย่างอยู่ครบนะคะนี่นะคะแผ่นกรองความร้อนนะคะนี่ก็ยังอยู่เนาะ อ่านี่จะให้ดูว่านี่นะคะเป็นฝากระโปรงที่มาจากโรงงานเลยนะคะของแท้เลยนะ นี่นะคะก็สติกเกอร์มกสติกเกอร์ที่มาจากโรงงานนะคะซีลนะคะก็ ยังดีอยู่นะคะซีลใช้เล็บจิกไปคือยังโอเคอยู่ยังใช้ได้อยู่เนาะคันนี้ เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับ Toyota Altis หนึ่งจุดแปด S Esport คันนี้นะคะปี สองพันสิบเจ็ด นะคะราคาขายตั้งอยู่ที่ ห้าแสนแปดหมื่น บาทนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะสามารถติดต่อนุ่นได้นะคะที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ ศูนย์ สี่ สอง ศูนย์ เก้า เก้า นะคะนุ่นยินดีให้คำปรึกษาทุกเคสนะคะหากใครไม่สะดวกโทรมานะคะสามารถแอดไลน์ที่เบอร์นุ่นนะคะได้เลยเนาะใครที่ดูคลิปนี้จบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้นุ่นด้วยนะคะและสำหรับวันนี้นุ่นต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ